เดี๋ยวเรามาแวะร้านพี่เมย์หน่อยนะครับ อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เข้ามา ชูก้าตัวละสองร้อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ยังมีอยู่นะครับ อ๋อมีกระรอกโตมาด้วย ช่วงนี้กระรอกโตก็จะมาทดแทนลูกกระรอกนะครับ เพราะว่าลูกกระรอกหมดฤดูไปแล้วนะฮะ น้องหมา อีกัวน่าแดง เก้าร้อย บาท เหลือหนึ่งตัวนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย ติดป้ายห้ามถ่ายแล้วอ่ะ
มันแกะออกไม่ได้
อ๋อ มันแกะออกไม่ได้ <laughs> งูงวงช้าง อ๋อ ให้กินลูกปลาดุกเหรอครับ
ให้กินปลาดุกปลาช่อน
ปลาดุก อืม
ประมาณนี้
อันนี้หมาพันธุ์อะไรครับพี่
หมา อะไรนะ
ชิสุเหรอ
ปักผสมที่สุ
ปักผสมชิสุ ราคา สองพันเก้า
ข้อมูลที่มันตรงๆเลย
อืม พันห้า ซูคาต้ามีสี่ตัว น่าจะไซส์ประมาณสองกว่านะครับ สองจุดสี่ มั้ง โดยประมาณนะฮะ กะเอานะ สองจุดสี่ สองจุดห้า โอ้ <laughs> สี่พัน น้องงู ขึ้นไปอยู่ที่สูงเลย โอ้ ด้านนั้นมีกิ้งก่าทะเลทราย ตัวละแปดร้อย โอ้ ตัวใหญ่นี่ แปดร้อยบาทนะครับ อันนี้แยกเพศหรือยังพี่
อันนั้นไม่เรียก
ยังไม่ได้แยกเพศเลย อ๋อ ราคาแปดร้อยนะครับ ติดไว้หน้าตู้เลย ไซส์พ่อแม่พันธุ์ แต่ว่าพี่เมย์บอกว่ายังไม่ได้แยกเพศนะครับ มีรหัสอะไรอยู่กลางหลังด้วย สองตัว ดอเมาส์ แฟตเทลคู่ละพันห้า มันเป็นไซส์โตนะ พ่อแม่เลยนะครับ ตัวละห้าหมื่น ใช่นะ โอ้ น้องแมวเหมียว ใช่แหละ พี่เมย์ติดราคาไว้อย่างนี้เนาะ ส่วนตู้นี้เขียนไว้ว่าห้าร้อยอ๋อ กิ้งก่านะครับ